อ่าอ่าหลายคนถามว่าทำไมกูถึงแดกหมากูไม่ได้ชอบแต่จริงๆมันคือหน้าที่พวกกูลอกหนังหมาของพวกมึงแล้วพวกกูเอาไปทอดเอาไปขายอยู่ในปาร์ตี้เจอหมาดูดฟอยแต่ว่ามันตาลอยท้องฟ้าสีชมพูอย่างกับบาร์บี้และตอนนี้พวกกู enjoy ถึงไม่ใช่เพย์บอยแต่ว่าหมาของมึงคาที่ไอ้สัส
ย่าย่าแล้วพวกกูลอกฟอยอยู่ในปาร์ตี้ตอนกูดูแมทดาร์บี้จับมึงเสร็จส่งกลับไปซาฟารีอาคิวผสมกับวาซาบิเวลาเสดิมพวกกูให้คนละพันกลับไปสัพพดีรีบไม่ได้โกปี้พวกกูแดกแต่ปีโป้ดังมันจะไม่โทฟี่ท้องกูต้องแดกอีโน่แช่หมาจนมันแข็งซับซีโร่เวลาเห็นหมามึงกู feel like ทอร์ปิโด
เย่ เย่ กูไม่โคตรจะรำคาญเพราะมันชอบเห่ากันยิงไม่ให้ตายเลยแต่ข้าพเมาควันจับมันไปแดกไปว่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อกูถามว่าทำยังไงกูบอกให้มึงไปเผามันพวกกูอยากแดกหมาย่างเอาไปหมักเสี่ยวพวกกูอยากเป็นนายห้างเจอพวกกู on top มึงอยากจะแดกหมาบ้างมึงจะขึ้นมาทำไมเพราะรักไข่หมามันอยู่ข้างล่างบอกว่าคนที่แดกหมาไม่บ้าก็น่าจะต้องเป็นเศษสวะตั้งแต่กูแดกเนื้อหมาตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเนื้อวัวมันเป็นแค่เศษขยะพวกกูเริ่มจะหิวกูว่าน่าจะต้องมีคนเสียสละเนื้อหมามันมีรสชาติที่ดีไม่ได้มีเสน่ห์แค่ปลายจังหวะ
ไอ้ พวกกูแดกหมากันเกินขนาดขณะที่พวกมึงเดินตลาดกูเอากระดาษเขียนป้ายประกาศว่าร้านกูมีน้ำจิ้มอาจารย์ใบยี่หลังซื้อแยกต่างหากมึงจะไปไหนกูเอาแรดมาฝากกูลองกินแม่นแต่หนาแม่งแทงปากหัวกูมันไม่แล่เลยซื้อแว่นบางจาก บอกให้พวกมึงยืนตรงกูขุดเจาะน้ำมันขายก็ไปโตเลียมอ่ะอ๋อไม่ใช่คนอิตาเลียนอ่ะพวกกูอยู่บนโพเดียมเอาหมาไปชุบโครเมียมอ่ะเกลือบริโภคของโซเดียมอ่ะพวกมึงมีทองเอาไปเลี่ยมอ่ะปลาดุกมันก็ไม่เงี้ยงถ้าพวกมึงโหดพวกกูเหี้ยมตอนหมามึงเข้าโรงพยาบาลเนี่ยพวกกูรีบเข้าไปเยี่ยม
หลายคนถามว่าทำไมกูถึงแดกหมากูไม่ได้ชอบแต่จริงๆมันคือหน้าที่พวกกูลอกหนังหมาของพวกมึงแล้วพวกกูเอาไปทอดเอาไปขายอยู่ในปาร์ตี้เจอหมาดูดฟอยแต่ว่ามันตาลอยท้องฟ้าสีชมพูอย่างกับบาร์บี้และตอนนี้พวกกู enjoy ถึงไม่ใช่เพย์บอยแต่ว่าหมาของมึงคาที่ไม่ใช่เชฟแต่กูปรุงอย่างกับเคอรี่หมาเพิ่งอบเสร็จบอกให้พวกมึงนะ hurry พวกกูขนหมาล็อตใหญ่ยิ่งกว่าเคอรี่ถ้าพวกมึงอยากกินให้พวกมึง just do it like a Nike เนื้อหมาไม่โคตรหวานอย่างกับทอฟฟี่บางครั้งก็หายากเหมือนกับทรัฟเฟิลถ้ามึงอยากแดกหมาให้มึงเรียกพี่แต่พวกกูไม่ว่างพวกกูกำลังที่จะ hustle
สมเด็จหลังก้างปลาเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะผมก็ไม่เคยได้ศึกษานะ แต่ปัจจุบันหลังจากที่ผมเจอสมเด็จหลังก้างปลาเนี่ย แท้ ฉะนั้นสมเด็จก้างปลาเนี่ยยังไงอ่ะ ไอหลังภาษาจีนเนี่ยแท้ไปแล้ว ใครบอกหลังภาษาจีนเก๊ไอ้นั้นบ้า ก็คือผมถามจริงครับทำมาขายไม่ได้ทำมาทำไม อ๋อคนทำเก๊นี่แม่งมีจินตนาการตั้งหน้าตั้งตาจะพิมพ์ไปใครซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ซื้อไม่ใช่ สมเด็จหลังก้างปลาเนี่ย ผมเจอองค์เนี้ยเป็นองค์ที่สอง ผมบอกเลยแท้